ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้แห่งมวลซืนเนาะครับเนาะเอามือนี้ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ ผมอยู่ลานถ้ำปูนาคครับผม เนาะเอ่อสำหรับแนวทาง งวดที่ผ่านมาห้าเจ็ดเจ็ดครับผมเข้าค้าขักเนาะครับเนาะ เอ่อสำหรับงวดนี้ ที่จะถือดีนะครับเนาะเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับเนาะว่ามีตัวใดแนวฝากพ่อแม่พี่น้องบ่ เนาะไปฟังแม่ครู่เพิ่นเว้านำกัน อ่าแม่ครู่เพิ่นก็มีแนวทางฝากคือกันเด้อครับเด้อสำหรับแม่ครู่อ่า หอมอ่าทางปูนาคครับผมเนาะ
ปะทะกันเลย
อ่า
เอา
ไผสิ
ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
อื้อหนักกว่ากันแม่ครู่เพิ่นสิฝันจังใด เออเดี๋ยวนี้ว่าโศกมานมาหลายรอบแล้วนี่พี่น้องแม่ครู่ก็ได้
โอ้บ่ฟันแม่นบ่มาหาหิ่ง
อ่า ฝันแม่นคือกันเนาะครับเนาะถูกอัศจรรย์คือกัน
โอ
เออบ่เป็นส้องร่องไผคือกันว่าซั่นเด้อ
แม่นแม่นแม่น
สำหรับ <laughs> แม่ครู่เนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ มาพ่อแม่ครู่ก็ขอสัมผัสสัมผัสเที่ยแรกเด้อ
แม่นแม่นแม่น
สำหรับแม่ครู่เนาะครับเนาะ
สำหรับทางช่องเขาเนาะ
ครับผมเนาะเอาตามนั้นเอาสวัสดีครับคุณแม่
เอา ค่ะสวัสดีเนาะค่ะเนาะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม เอาเป็นจังไดแม่ มีแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี บ
แนวทางก็สิเป็นแนวทางปู่เพิ่นปล่อยไปเมื่อ
่
ค่ะ
วานนี่แหล้ว
หมู่บ้านนี้เนาะแม่เนาะ
โอ
จ้า
้
ปู่เพิ่นปล่อยไปเมื่อวานนี่ยามมื้อแลงก็จะ
ครับผม
หมู่บ้านนี้ก็คือเป็นวันเป็นวันพระ
สวดมนต์พร้อมพระเจ้ามาแก้บนแก้หยังพร้อมเมื่อวานนี่นะที่พระเจ้าถูกหวยเมื่อวาน
แก้บนพร้อมเนาะครับเนาะ
โอ
นี่นะ
้
โอ้ยบ่ถือกับโพดไปนะห้าเจ็ดเจ็ดแล้ววะนี่แม่ อย่าลืมเจ็ดห้าเด้อว่าซั่นปูนาคมากมื้อนี้ก็ได้เนาะแม่บ่ล่ะ
อืม แม่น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 
เอามีสำนั้นเนาะเลขปูเราก็ได้ แต่ว่างวดนี้ประเทศไปแม่
เพิ่นยังบ่เฮ็ดวันที่สิบสี่เพิ่นจังสิเอาไอ้อ่าเงินห้างเฮ็ดอีกเที่ยนึง
เออ เงินห้าง
โอ
เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ
ที่ห้า
้แม่นแม่นแม่นนึกออกแล้วเงินห้างห้า
เงินห้างที่ห้าเจ็ดเจ็ดน่ะ
เงินห้างหาเจ็ดเจ็ดนั่นล่ะ
เจ็ดเจ็ด
เพิ่นเคยว่าว่า
วันที่สิบสี่
เพิ่นสิ สิบสี่เมื่อคืนนี่เพิ่นปล่อยไปสามตัว
เคยเคย ฮะ
เมื่อคืนนี่เพิ่นปล่อยสามตัวก่อน
เลขสามตัวบ่แม่
จ้าเลขสามตัวหกแปดเก้า
หกแปดเก้า
ผู้เพิ่นว่ามาจังใดนี่แม่หกแปดเก้านี่
มาแบบไหนครับ
อันนี้คือเพิ่นมิตเห็นว่าเพิ่นฝันว่ามีรถกระบะอีหยังนี่ล่ะแล่นไปอยู่หน้าปู่อายตนะ
โอ้ได้ไปจอดอยู่หัน
เพิ่นเออเพิ่นเพิ่นมีความฝันแต่ว่าแม่ครูเพิ่นบ่ได้ใส่ใจแม่ครูจำได้ซ้ำนี่นะแม่ครูแบบว่าก็ก็คือว่าล่ะแม่ครูก็บอกก็ฟังหนึงปู่ก็บอกฟังหนึงสินะ
เออบ่เป็นหยัง
มันเลยบ่ค่อยได้ยินเพราะสินั่นแต่ว่าก็ฮู้อยู่ว่าหวยตัวนี้ปู่เพิ่นปล่อยตัวนี้คือเพิ่นบอกให้ฟังแล้ว
เออ โอ
แต่ความฝันขอ้งเพิ่นน่ะเพิ่นว่ามันมีรถกระบะมาจังได๋บ่เครื่องเครื่องมาระบูไป ไปติดอยู่หน้าปู่เพิ่นว่าซั่น
โอ้ไปติดลมอยู่หัน
อ่าติดลมอยู่หันบัดนี้เพิ่นก็เลยไปเมืองเพิ่นกับเลขเพิ่นเม็ดแล้วเพิ่นไปเห็นอยู่ป้ายทะเบียนจังไดนี่ล่ะ
ครับผม โอ้
อืม
ป้ายรถที่ขี่มาเตี้ย
อ่า
จัก
ไปรถ
อยู่ในฝันนะ
จัก จักรถไผบ่รู้คือกันเนาะครับเนาะ
จักบ่รู้
แต่ว่าไปเห็นป้ายทะเบียนชัดเจนได้เด้ปานน่ะ
เออ เอ่อก็
คันสิว่าปานนั้น
ปู่เพิ่นเพิ่นก็เลยปล่อยตัวนี้แหละแม่ครู่ก็บ่ได้ชัดเจน แต่ว่าก็ฮู้ว่าเพิ่นปล่อยตัวนี้ก่อนหั้นนะแต่ว่าสำหรับที่ว่าแม่ครู่เพิ่นพาไปเฮ็ดบุญหนองคายเมื่อวานเฮ็ดเอ่อยายเขาสอกเขาสากนี่ล่ะ
<laughs> ครับผม เราบุญเขาสาก
ไปทำบุญเอ่อบาดนี้แต่ว่าแม่ครู่น่ะมันเคยไปขอวัดหลวงพ่อพระไสยได้
ครับผม
ทุกครั้ง
อืม
ที่เขาพรรษา
อืม
เข้าพรรษา
เออที่แม่ครู่เคยไปขอได้ก็คือสองสามสามสองต่อกันทั้งหมด
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเลขของแม่ครู่
อันเลขของแม่ครู่นี่คือแม่ครู่ไปขอเมื่อวานนี่ได้
งวดไม่บ่คะนี่แม่ครู่
แม่นได้สองสี่แม่ครู่ไปขอเพิ่นมาสั่งซอยปัวยตนะไปขอบารมีเพิ่นมาเสริมซอย แม่ครู่เลยไปเสียงได้สองสี่
อืม
อันนี้แม่ครู่เสียงเซียมซี่
แม่นเสียงได้สองสี่
แม่ครู่ได้สองสี่โคโล
นี่ล่ะ แม่น
โอ
สอง้สามนี่งวดที่แล้วบ่แม่
งวดที่สองสามนี่คือปีก่อนๆพุ่นเพราะว่าแม่ครู่ไปขอทุกปีเราก็ได้ทุกปี
อ๋อหมายถึงว่าเพิ่นเคยได้โอ้
แม่ข้อแม่ครู่สิไปขอใดก็มีอยู่อ่าพระธาตุแล้วก็หลวงพ่อพระไสย แล้วก็อ่าอ่า หมองอ่าเทพวันโนบ่เอ่อเทพสุวรรณอันอิหยังที่ก่อนสิไปโรงพยาบาลนะอิหยังก่อน
อ่า
อ่าอิหยังเทพรักษ์บ่
โอ้สารเทพารักษ์
อ๋อ
อืมศาลเทพรักษ์แล้วก็
โอ้
ค่ะค่ะ
ข้างงานน้องประจักษ์เนาะครับ
อืมศาลปู่ย่าเออที่ที่เคยขอได้วันเถอะ
โอ้
โอ้ก็มีแต่หม่องศักดิ์สิทธิ์แหละแม่เอ้ย
เออแล้วบาดนี้ก็มีเอ่อหลวงปู่ไอ เอ่อวัดปู่นาควัดพระนาควัดไอ้นี่นะ
ปูนาค
อ่าน้องบัวนี่แม่วัดอิหยัง
อืมค่ะค่ะค่ะ
ก็สิ
อืม
ที่เคยขอได้วันเถอะแล้วบัด
ซื้อ แอดมินก็จำซื้อวัดบ่ได้
อืมแล้วก็
เคยขอได้ตลอดเนาะแม่เนาะ
แม่นเคยขอได้
อืม
บาดนี้ที่ไกลสุดนั่นคือพระวัดพระโสธร
โอ้พุทธโสธร
อืม
อืมที่เคยขอได้ในช่วงพรรษา
อื
คือคือปกตินี่
ม
เขาพรรษานี่แม่จะจะขอได้โอ
จะต้องไปทุกหม่องที่เอ่ยมานี่นะ
คือ
้
ตะกี้เฮาเดินสายทำบุญอยู่แล้วเนาะขอ
แมน
แม่นแม่น
พรรษาเนาะครับเนาะ
แมนแล้วบาดนี้นี่วัดหลวงพ่อโสธรนี่
อืม
เพิ่นสิบอกกับว่าสาธุเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นลูกเป็นหลานเพิ่น ไปนี่เพิ่นสิให้สามตัวดิวัดนั่น ผู้นาคสิให้ผู้นาคเป็นผู้ซื้อแม่ครู่บ่ซื้อ
อืมค่ะ
โอ
แต่ว่าสิจุด้ธูปให้แบบขอเพิ่นหรอว่าให้ให้ซื้อกับปู่
ค่ะ
ครับผม
แล้วปู่เพิ่นก็สิเป็นนั่งแล้วปู่เพิ่น สามตัวถ้าสามตัว
โอ้เคยได้สามตัวด้วยนะ
แมน
ส
แม่เนาะ
มิตรได้สามตัวตอนนั้นคือสองหนึ่งเจ็ดเต็ม
าธุ
อ
เต็ม
อืม
ไปรอืบสองกับเลขตัวเดียว
ม อืม
เจ็ดสองหนึ่งบ่ตอนนั้น
โอ
กับ้อ่าสามสองเจ็ดนี่แหละ
โอ้
อืม
สามเที่ยวที่ขอมา
เคยได้ หัด
บ่ถิ่มเจ็ดแหม
แตว่างวดนี้ล่าสุดคือไปหลวงพ่อพระไสย
แมนหลวงพ่อไปใส่แม่ครู่ไปหลวงแมนไปกับปูมาไปขอพรเพิ่นมาหมู่บ้านนี่ไป
หนองคาย
อืม
ขอเพิ่นมาอั่น ไปขอบารมีเพิ่นมาคอยสร้าง
ได้ ได้สองสี่เนาะ
สองสี่
โอ
สอง้สี่
โคโลเลยพี่น้องเอ้ย
อืมโอ
เริ่มแรกก็
บาทเนี่ย
โล
อืม
คือแม่ครู่เพิ่นขอมาสร้างล้านถ้ำแม่นบ่มาหาเอง
อืม ครับผมขอบาทเลยมีเนาะครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเนาะครับเนาะ
อ่าบารมีองค์ องค์
จ้า
เฮากับผู้ใดก็คือกันล่ะไผอยากอันนั้นอันนี้เฮากับยกมือไหว้ขออธิษฐานเอานั่นแหละ
อืม
ก็คือได้มาแล้วในเขาพรรษาพร้อมมาให้
ครับผม
สองสี่โคโลค่ะพี่น้องเอฟซี
สองสี่
ผู้ใดมักก็จัดไป
แมนแมน
ในทางลอตเตอรี่
อืม
ไปหาซื้อไว้
ค่ะ อ่า
<laughs> เออ
แต่ว่ากับผู้ใดบ่มักก็จะว่าแม่ครู่ผ่านไป
เออ เอามันเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะบ่ไปนหยังฝาก
มาฝาก
เอามาฝากพี่พี่พี่น้องน้อง
กัน ครับผม
หาได้ร่วมสร้างอาลั่น
เฮา
อ่า
ถ้ำน้ำปู
แม่นทำน้ำปู
อืม ที่นี่เนี่ยก็คือปูเพิ่นน่ะให้หกแปดเก้ามา
หกแปดเก้า
ครับผม
อืมหกแปดเก้าค่ะท่านผู้ชม
สำหรับเงินห้างวันที่สิบสี่ตั้งเจ็ดอีก
ที่เคยที่เคยได้อ่าห้าเจ็ด
ที่ ห้าหาเจ็ดหาเจ็ดเจ็ดที่เพิ่นได้สามตัวนะเนาะ
ห้าเจ็ดเจ็ดแมนปูนา
อืม
ทำพิธี เมื่องวดที่แล้ว
วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่โอ
วันพระ
้
ครับผม
เสีย
โอ
อืม
้
แต่ว่าเมื่อคืนมีการจุดธูปบ่แม่
มีมีมี
โอ้
มีเขาไอ้ให้อาจารย์ แม่ครู่ไปซื้อเมื่อวานแม่ครู่ไปซื้อธูปหอม อยู่หนองคายก็สิได้จุดนั่นแต่ว่าบ่แม่นแม่ครู่จุดเด้อ
โอ้
ครับผม
ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาจุด
ลูกศิษย์จุดเนาะค่ะอันนี้บ่แม่นแม่คู่บ่แม่นปูนาคพร้อม
แม่นให้จานเอะจานเอะเพราะว่าเพิ่นเป็น
อ๋อแต่ว่าก็จุดในงานเมื่อคืนนี้
แม่นเพิ่นเป็นคนที่ถือศีลในเข้มเพราะว่าเพิ่นกินเจฉันเจตลอ้ดชีวิต
โอ
โอ้เพิ่น
ค่ะค่ะ
เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นถือได้
ถือได้เนาะครับเนาะ ครับ
บางหนึ่งหันเพิ่นก็ไปขอได้คือกันก็เกตเก่าแต่เพิ่นบ่
อืม
อืม
บอกไผ
โอ
โอ้
เพิ่นบ่บอกไผ
้
เพิ่นไปรักสิ่งนิ่งๆของเพิ่น
โอ้
เพิ่นไปเพิ่นก็ไปเสี่ยงพ่อเพิ่นเพิ่นก็ไปรักสิ่งนิ่งๆของเพิ่นเพิ่นบ่บอกไผ
ค่ะแม่
โอ้เพิ่นอักเอา
บาดนี้เนี่ยเมื่อวานนี่แม่คุณไปซื้อธูปหอม
ค่ะ
ก็โอ้ย กับบ่ฮู้ว่าก็เจ้าสิเห็นหยังเนาะก็เจ้าก็ว่าโอ้ผู้มีบุญว่าซั่นเพิ่นว่าเจ้าของร้าน
ครับผม
เจ้าของร้าน
แม่นเจ้าของร้านเพิ่นเป็นผู้ชายแก่ๆดอกแต่ว่าเพิ่นขายของจะพันเพื่อเกี่ยวกับพวกหมู่นี้
โอ้
โอ
ค่ะ
เพิ่นสิฮู้จักว่าอันนี้ไปอันนั้นนะก็เจ้าสิฮู้จักในทางซี่ล่ะ
้ ครับ
ก็เจ้าเลยทักคำแรกของผู้โอ้ผู้มีบุญว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
อันเพิ่นบ่เว้าซื่อๆเด้เพิ่นจังซี่นำหั้นนะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยน้อมรับเนาะก็เลยว่าอันซื้อหยังเนาะก็เลยว่าซื้อธูปหอมแหน่ก็เลยไปหยิบธูปหอมมา
อืม
นี่ล่ะเนาะผู้สิมีโศกว่าซั่น
<laughs>
เพิ่นก็ว่าไปจังซี่เนาะ
เราทักเนาะ
ธูปนี่เออเพิ่นเพิ่นทักมาก่อน
เล่าทัก โอ
ครับผม
้
เออบาดนี้ก็เลยไปอันอันก็เลยไปซื้อเทียนอีกคู่นึง
อืม
ค่ะ
เทียนนั่นเล่มใหญ่มาคู่นึงมาไต่นะเทียนเขาพรรษา
ค่ะ
อืม
อ่ะขออนุญาตได้บ่นี่
ค่ะได้ค่ะแม่เอาไปยังค่ะ
ครับผมครับผม
จุดถูกนะคะแม่ครู
พ่อสิออกจากร้านเพิ่นก็ไปเพิ่นก็สนทนาบอกน้ำโดนโดนดอกเพิ่นก็เลยว่าอย่าลืมจุดเด้อ
ค่ะ
อืมเพิ่นว่าอย่าลืมจุดธูปเด้อเพิ่นว่า
อืม ครับผม
นั่นล่ะอยู่ในหันล่ะโชคเพิ่นว่าแม่ครู่ก็สาธุ ถือถุงธูปก็สาธุสาธุ
อืม <laughs>
สาธุจนหอดรถ
โอ
เพราะว่าแม่ครู่ตื่นคำเว้าแม่ครู่บ่เคยเห็นว่าแม่ครู่ไปซื้อของแล้วสิมีคนเว้าแบบนี้
้ มาทักจังสี่เนาะครับเนาะ
เออมาคักจังซี่
อ
เออื
ม บ่ว่า
กับ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิว่าสิแม่นหรือบ่แม่นแต่ว่าคำเว้าของเพิ่นมันดีเหลือเกิน
เฮาก็สาธุเอาแล้วเนาะแม่เนาะ
สาธุเอาเออว่าเฮาก็บ่ได้ตาทิพย์ที่สิไปเห็นตามเพิ่นเว้าเนาะ
อืม ครับผม
ก็เลยมาฮอดก็เลยมาเว้าขึ้นรถเลยเว้าสู่ปู่ฟังก็เลยว่าปู่ ห่วยแม่ครู่คือสิอั่น
อืม
หลายตัวซับเอาเพิ่นบอกก็ให้ผู้อื่นจุดปู่ก็บ่ต้องจุดแม่ครู่ก็สิบ่จุดให้ผู้อื่นก็เจ้าจุดเพราะว่าคำนั่นเพิ่นบอกมาแล้ว
อืม อืม
ก็เลยวาจั่งซี้ ลองเบิ่งก็เลยว่าจั่งซี้นะเพิ่นก็
ค่ะ
ครับผม
เลยให้อาจารย์เอเป็นคนอธิษฐานให้
ครับ
อืม
ผู้โชคดีอธิษฐาน
ครับผม
ค่ะ
อืมก็เลยได้ เก้าห้า
โคโล
เก้าห้า
ปกติเลขถูกมันมีมันมีสามตัวเนี่ยแม่
เก้าห้า แมนอยู่แต่ว่าซุ่ม เอฟ ซี เพิ่นเห็นว่าเป็นเก้าห้าสอง
โอ้ อ๋อ
แต่มื้อเช้านี่ชัดเจนคือแม่ครู่ไปเห็นมันเห็นแค่สองตัวเมื่อคืนกับแม่ครู่เห็นสองตัว
เออ
แต่ว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นว่าเห็นสามน่ะนะ
โอ้
อันส่วนตัวแม่คู่เห็นเป็นตัวใด
เห็นเป็นตัวนี้ล่ะนี่
โอ
โอ้เก้าห้า
้เก้าห้า
เก้าห้า
อ้าว
เป็นเฮาเมืองลงมามันก็เป็นเก้าห้าเฮาเมืองขึ้นไปมันก็เป็นหาเก้านะ
โอ้ ตาซุ่มเข้าเจ้าเบิงเข้าเจ้าซองเบิง
ก็
ครับ
เมืองพันกล้องเมืองพันอ่าช่อง
เจ้าว่า
อืม
ต่าง
เออก็เจ้าเมืองก็เจ้าทุ่มช่องทุกช่องแล้วล่ะ
อืม
ๆอ่า
ก็เจ้าว่ามันเป็นตัวนี้ก็เจ้ากับปล่อยตัวนี้ออกไปเนาะ
ครับผม
โอ
ก็เจ้ากับปล่อยแต่ว่าแม่
อืม
้
กู้กับเมืองแต่ว่าแม่กู้นางสวดมนต์อยู่ทางหน้าล่ะแต่ว่าแม่กู้เหลียวเมืองกวนหมู่พุ่นล่ะ
เออ
แต่ว่าแม่กู้ผัดบ่เห็น
อ่า
เออ
แต่ว่าก็สาธุนำก็เจ้าอยู่
แม่นค่ะ
ครับผม
อืม เนาะอันใดกับ
ครับ
อันนี้
ผู้ผู้ผู้ตาดีได้ผู้ตาใบก็สิล่ะ
อ่าค่ะ อันนี้คือแม่คู่เพิ่
<laughs>
เออ
นเห็นเป็นเก้าห้าอ่าเพิ่น
เออแม่น
อืม
ก็ว่าสู่สู่เอฟ
ย่ามมื้อเช้ามาแล้วก็เจ้าไปลูกศิษย์ลูกหามาก็เจ้าก็ไปืเมืองมื้อเช้าเนี่ยก็เจ้าก็
ซี ฟัง อ ม
เห็นเห็นสองตัวแหม่
อื
อืมทาง
เออ
มน่ะ
เอฟ ซี ก็ถามมาอยู่ถามเจสองเจตูมาว่า
ค่ะ
อันเจตูสันอันคือ เอ่อก็เจ้าได้เก้าสองเก้าหาสองมาแตาสายว่าสัน
อื
เมื่อคืนก็เจ้าเห็นสามตัวเมื่อเช้านี่มันเห็นสองตัวสันเจตูว่าที่
ม อ
เอ
นี่
ืม
อ
สันดอก
บ่ชัดเจนแสดงว่าสองบ่ชัดเจนนี่เนาะ
อืม อ้าวอืม
สองอาจจะบ่ชัดเจน เนาะครับเนาะ
อันนี้แม่ครู่ก็บ่ได้เห็นนำเพราะว่ามันก็
อ่า
เนาะ
ตาคนแต่ละตาบุญคนแต่ละบุญบ่คือกันเนาะ
ค่ะพิจารณาเมือง แม่น
ครับผม
พิจารณาเอา
ครับผม
พิจารณาเอา
อ่า มันก็
อืม
เอาเฮาก็เบิ่งซับไปซับมาเอาเนาะครับพี่น้องเนาะไล่ไต่ขึ้นเทิงไล่เทิงลงมาไต่
แม่น
สำหรับเลขทูป
นี่บักกี่โต
ครับผมมีซ้ำนั่น
อ่ามาโคโลกับของแม่คู่ก็ได้นี่
อ่าคันมาโคโรอ่า
แม่คู่เพิ่นแม่คู่เพิ่นได้โคโลมาเลย
อืมเพิ่นได้จังซั่นเพิ่นได้เห็นคักคักว่าซั่นเด้เก้าห้า
อืม อืม อืม
เนาะครับเนาะ
แม่น
เอาตามนั้นครับผม
ปูนากับไปหกแปดเก้าแล้วก็เสียไปเลยหายไปแล้วพี่น้องเอฟ
อ่า อืมอืม
ซี เอาว่าเป็นหยังค่ะ อ่าสำหรับอ่าผู้ที่ฝากมาให้ผู้ที่ฝากมาร่วมบุญกับปูนาคก็ยังมีอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
คุณแม่ปากกามาศเกียกล่ำคุณพิสมัยแสงเสนห้วยลุงเรื่องคุณทองขาวซื้อไล่เพิ่นเด้อค่ะเด้อแล้วก็คุณเข็มพรภูมาสิงห์อันนี้ฝากอ่าลุงล้านถ้ำปูนาคเด้อค่ะเด้อแต่แม่คู่
ครับผม
อ่าอนุญาตขออนุญาตลงไอ้แม่คู่เป็นคนรับแทนมือนี่ปูนาค
อืม อ่า
อาส
มาอยู่
ครับผม
าธุ
ครับผม
อืมเอาเด้อผู้ขาก็สิขอ ให้พรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ส่งมาซอยสร้างล้านถ้ำนี่ก็ขอให้ เจริญเจริญขอให้บารมีสูงขึ้นสูงขึ้นเด้ออย่าจนเด้อให้ร่ำร่ำรวยรวยคือปูนาคคนว่าเด้อสุโข
ค่ะส
ครับผม
สุคน
ค
า
เด้อ
รับผม
ธุค่ะ
เอฟ ซี เอ้ย
สาธุสาธุ
สาธุครับผมเนาะ
สาธุสาธุ
ค่ะ
เอาตามนั้นนะครับเด้อ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวแอดมินสิพาไปซองร่องเมืองมันสิยั่งบอลถูกนี่เนาะแม่เนาะ
อ่า เดี๋ยวซองบ่ถูกสิย่างบ่
อันเพิ่นเสียบแค่บอกผ้าว่าเพิ่นเพิ่นยกออกมาเบิดแล้วบ่
เนาะ
โอ้ยกออกมาหมดแล้ว
ครับผมเดี๋ยว
ยกออกมาเบิดแล้ว
เราจะพากันไปเบิ่งสิย่างหลงเหลือบ่เนาะครับเนาะ
เออ
อืม
อ่าตาม
ที่แม่ครู่เว้าแมน
แม่ครู่เพิ่นเว้านั่นละ นี่คือกันเลขตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันชัดเจนแล้วเนาะค่ะเนาะ
อ่าชัดเจนที่สุดนะครับเนาะเอาตามนั้นครับผมเนาะเอาขอบบุญขอบคุณแม่ครู่เพิ่นนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้
จ้าสาธุสาธุเด้อขอบคุณทางสองความเด้อที่มา
ครับผมครับผม
แม่ครู่ก็บอกว่าเก่งคือปูนาค
เอามาไปยังค่ะแม่
เงาไปหยังครับผมเนาะกับแนวทางตัวเดียวกันนั่นละ
อืม
แม่นะคะแม่
จ้า
อืม
ให้ได้ร่วมสร้างอาลานถ้ำน้ำกัน
อืมอืม
แมน
เอาตามนั้นด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่
จ้า
ครับผมสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอานะครับเนาะอันนี้ก็คือสวนปฏิบัติธรรมด้านถ้ำปูนาคเป็นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้แอดมินจะพามาซองเบิงแม่ครู่ตามที่แม่ครู่เพิ่นเว้าให้ละ อยู่หน้าปูอายตนะเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งเลขธูปนำกันว่าสิลงเหลือบ่สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ แอดมินเดินทางมาแต่เช้าเด้อตอนปูนาคไปอยู่ครับผม เอา เหลืออยู่พี่น้องเด้อ เอามาซองเบิ่งนำกันครับผมเนาะ โอ้เหลือเหลือโอ้มันก็เหลือ นะครับเนาะเหลืออยู่
โอ้
เหลืออยู่ครับพี่น้อง
ขออนุญาตเออปู่พาพี่น้อง เอฟ ซี มา
ยังเหลืออยู่นะครับเนาะ
ขอโชคขอลาภผู้ใดที่เขามาติดตามก็ให้มีโชคมีลาภ
อ่า เอาตามนั้นครับผมเนาะเอาสำหรับเด็กถูกนะครับเด้อยังเหลืออยู่คือเก่า
เดี๋ยวไหมคะมาหาเอง
แต่ เหลือแต่ว่าเก่าหา
อ๋อ
เห็นชัดเจนคือเมียคู่ว่า
อ๋อ
อ่าสองก็คืออยากอ่าเลื่อนล่างเนาะครับเนาะ
อ๋อ
ครับผม โอ้ครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมมันก็มีสองถูขึ้นแม่คู่ว่า
เก่าหาชัดเจนนะครับเนาะ
แต่ว่า อ่า พิจารณามึงเอาตาไผตามันกับพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เอาแคปภาพค่ะแคปภาพค่ะ
อืม
นี่คือต้นฉบับเนาะมาหายังยังบ่ได้ลบ
ข้าเดือรบครับผมเพิ่นรออยู่ <laughs> ปูเพิ่นรออยู่
อ๋อบุเป็นล่อโอ้ค่ะค่ะค่ะเอา
อืม นะครับเนาะ
เผื่อมีโชคมีลาภร่วมกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เข้ามารับชมรับฟังมีโชคมีลาภ
อ่านะครับเนาะเอาตามนั้นครับผมเนาะ
ร่วมกันเด้ อ
แต่ว่า นี่เด้อ
อ้าวสรุป ของจุด
นี่ นี่เด้อครับเด้อ
สรุปมาหน่อยมาหาเฮงว่าวันวันนี้หมู่บ้านนี่เพิ่นปล่อย หกแปดเก้าเนาะ
ครับผมปูนาคว่าความฝันเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าทะเบียนรถที่มาจอดอยู่นี่ละ
จอดอยู่หน้า
อืม
ปูอายตนะ
ไออายตนะครับผมเนาะกะหกแปดเก้า
หกแปดเก้า
อ่าสำหรับแม่คู่ไป อ่าจุดถูกหรือว่าอ่าอยู่
จุดธูป
หนองคายเนาะ
นี่หนองคายเนาะค่ะเนาะ
นะครับเนาะ ขอพรปูเขาพรรษาเพิ่นจะไปตลอดก็คือได้สองสี่
สองสี่ค่ะ
นะครับเนาะจุดถูกด้วยว่าเสียงสิบสี่ไม่รู้เนาะครับเนาะได้สองสี่
อ่า
แล้วก็จุดถูกอยู่ด้านถ้ำที่แม่คู่เพิ่นว่า
อ่า
อ่าเห็นเพิ่นเห็นตัวเดียวค่าคักเก่าหาครับผมเนาะ
แม่ครูเห็นเก้าห้า
แต่ว่าก็ในวงเล็บก็มี เก้าหาสองต่อเอ็ดมินมาสองมันก็บ่ชัดเจนเลยเด้อพี่น้องเด้อสองนะ
ค่ะ อ่า
เนาะ
เอาล่างมึง
สองบ่ชัดเจนไปเลย
ค่ะ
คือเพิ่นว่านั่นล่ะ แต่ว่าเก้าหานี่ชัดเจน
ค่ะ เอาผู้ใด
อืมครับผมเนาะ
พิจารณาเมืองค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง
นะครับเนาะเอา
ของปูนาคนะคะเด้อที่ลานธรรมมือนี้เขาอยู่ที่ลานถ้ำปูนาคค่ะ เอาผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมรับฟังก็ขอให้
นะครับเนาะ
มีโชคมีลาภ
เอา
ให้เฮงๆเรื่อยๆค่ะนี่เป็นแนวทางของอ่า สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะหกแปดเก้า ค่ะ อ่านี่คือนิมิตของปูนาค สองสี่แม่คู่จุดถูก ที่หนองคายนะคะที่ลานถ้ำ แอดก็เห็นเป็นเก้าห้า
ครับผม
แต่ว่าตัวสุดท้ายนี่ก็พี่น้องพิจารณามือ
อืม
เอาตามนั่นค่ะ ได้มักชอบนั่นค่ะไปลงทุนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กัน สวัสดีครับ